ครับ สวัสดีครับ เช่นเคยครับ เมนูไม่ต้องน้ำมันเนาะ ใส่น้ำไปก่อน วันนี้จะมาทำชะอมผัดเต้าหู้ ใส่ไข่แดง ของไข่เป็ด ต้มเอง ง่ายๆ ใส่กะปิลงไปนิดนึง ใส่พริกลงไป โอเคใส่กะปิใส่พริกลงไปเนาะ เอาที่ชอบอะครับผมรู้สึกใส่แล้วมันโอเครสชาติดี ใส่หอมใส่กระเทียมก็โอเคนะผมรู้สึกว่ามันรสชาติดี ชอบอยู่ถ้าคน คือถ้าทำกับข้าวเองดีอย่าง เราไม่ชอบอะไรเราก็ไม่ใส่ เราชอบอะไรเราก็ใส่อย่างที่เราชอบ เนาะ ถ้าทำไม่เป็นยังไง ง่ายมากครับผมก็เมื่อก่อนก็ทำกับข้าวไม่เป็นเนาะ โอเคพอกลิ่นหอมแล้ว โอเคกลิ่นหอมแล้ว ก็ใส่เต้าหู้อ่อนลงไปเนาะต้องเป็นเต้าหู้อ่อนเนาะ ซื้อในตลาดยามเช้า อันนี้อาจจะในเซเว่นอาจจะไม่มีเนาะ ไม่มีขาย ก็เดี๋ยวผมต้องไปซื้อป้าต้องไปซื้อก่อน7 โมง พอหลัง7 โมงจะหมดละป้าจะบอกเพราะเขามีจำนวนจำกัดเนาะ พวกนี้เต้าหู้อ่อนเนี่ย อาจจะทำยากกว่าเต้าหู้ทั่วไปนิดนึงหรือคนทานน้อยก็ไม่รู้นะ ป้าบอกเดี๋ยวต้องมาก่อน7 โมงนะไม่นั้นหมดแล้ว โอเค ถ้าอยากทานก็ต้องไปก่อน7 โมงรีบๆไป ก็ง่ายๆครับก็คิดว่าเต้าหู้เป็นเนื้อไก่เนื้อหมูเนาะ ก็แค่นั้นเอง ครับ อยากทำอะไรก็ทำครับ ก็คิดซะว่าน้ำแทนน้ำมัน สมัยก่อนเราก็ไม่มีน้ำมันให้ใช้เนาะ น้ำมันพืชไม่มี ตอนผมเด็กๆผมจำได้ใช้น้ำมันหมูนะ น้ำมันหมู มา ค่อยๆทอดแล้วก็ให้น้ำมันมันออกมานั่นแหละครับสมัยก่อนตอนผมเด็กๆเนาะเห็นคุณแม่ทำอยู่ เคยช่วยคุณแม่ทำด้วย โอเค มันเข้าที่กันแล้วเนาะ กลิ่นหอมแล้ว กลิ่นหอมแล้วกลิ่นมาแล้ว ก็ใส่ไข่แดงลงไปครับ ที่หั่นด้วยหั่นเรียบร้อยแล้วเนาะ หั่นเรียบร้อยแล้ว ไข่แดงของไข่เป็ด ไข่เค็มเนาะ หั่นละ เรียบร้อย เดี๋ยวก็จะแข็งๆนิดนึง โอเคแล้วโอเคใส่ชะอมลงไป ผมจะเน้นผักพื้นบ้านค่อนข้างเยอะ เป็นผักที่ไม่มียาฆ่าแมลงนะแต่ค่อนข้างเน้น ปลอดภัยต่อสุขภาพเรา โอเคเรียบร้อยแล้วใส่น้ำมันหอยลงไป โอเคเรียบร้อยแล้วครับเช่นเคยนะครับ You are what you eat เนาะเมนูนี้เมนูสำหรับคนรักสุขภาพต้องการลดน้ำหนัก ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย